ครับ เรา
สวัสดีครับ
เรามี Ford Fiesta มานำเสนอครับ รถคันนี้ไม่มีเครื่องไม่มีเกียร์นะครับ
อ่า
แต่มีเอกสาร
มีเล่มเอกสารชุดโอน
เอกสารชุดโอนนะฮะ รถบอดี้สวยมากเลยครับ ข้างในสวยมากนะฮะ
บอดี้เดิมๆเลยไม่ไม่โดนมาเลย มีสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ไฟอะไรครบอยู่ครบครบหมดเลย
อ่า เรามาดูภาพโดยรวมกันนะกระจกก็ไม่แตกนะครับ
กระจกไม่แตกไม่ร้าวบอดี้สวยอ่าสีจังสีสวยสีเดิมอยู่
อ่าข้างในก็สวย อ่าครับ
ล้อเฉพาะล้อแม็กนี่ก็สวย
อืมสวย
สเกิร์ตรอบ
นี่สวยครับ
อันนี้จอดใต้ต้นไม้ครับ ก็มี
เดี๋ยวเรามาดูโดยรวมก่อนนะครับ นี่ไฟท้าย นี่ครับ ไฟท้ายก็ไม่แตกนะครับสวยๆ
อืมไม่แตกนะครับ อันนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้นาน
อืมใต้ต้นไม้นาน โอเค อ่ะ
ดูอ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง
อะไร
เนี่ยภายในก็นั่น นี่ก็คือเบาะอะไรยังอยู่ครบหมด เพราะว่าอันนี้เก็บอะไรนี่
ครับ อ่า ไปดูข้างหน้าหน่อย
นี่ อ๋ออยู่นี่เองใครอยากไปปั้นไปวางเครื่องได้
อ่า วางเครื่องได้ครับ
อืม
เหมาะเลย เปิดหน่อยพี่อ่า
อะไรแต่ละตัวนี่ยังอยู่ครบพวงมาลัย power เอแบ็กเอ
นี่ของอยู่ครบนะครับพวงมาลัยอยู่ฮะครบเลย
บี เอส อ่ากระจกไฟฟ้าพวกนี้ยังอยู่หมดชุดแอร์ชุด control ไอ้ฝาครอบนั้นก็ยังอยู่นะ
อืม นี่เบาะเบอะสวยครับ
อยู่ด้านหลัง
อ่าฝาครอบอยู่นะฮะ นั่นนะฮะ
อ่า
อ่ามี
หน้าปัด
หน้าปัดมีนะครับ อ่าเราไปถ่ายฝั่งนู้นก่อนกระจก
แล้วก็กระจกหน้า
กระจกก็สวยครับ นี่ ไม่แตกไม่ร้าว
กระจกหน้าไม่เป็นไรเลย
ฝากระโปรงก็สวย โอ้ น่ามาวางเครื่องมากเลย
หน้าวางเครื่องตัวนี้หน้าวางเครื่อง
อืม
แต่ตอนนี้ทุนหมด
อ่า นี่นะครับ
ใครจะเอาไปปั้น
รถรถปีอะไรนะพี่
ปีสิบสอง
ปีแปดสิบสอง นี่บอดี้สวยมาก เอาไปวางเครื่องเลยสวยเลย นี่ภาษีเขานะครับ นี่หกห้านะฮะ เดี๋ยวราคากับเบอร์โทรลงไว้ข้างล่างนะครับ เอาพี่ ไม่ เปิดฝาโปร่งหน่อย ดูชิ้นส่วนอื่นยังอยู่อ่ะ
เครื่องไม่มีเกียร์ไม่มีแต่เพลา
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมีอย่างอื่นยังอยู่ไง เปิดหน่อย
ครบหมดเลยกระจกมองข้าง control อะไรอยู่ครบหมดเลย
อ่าอยู่อ่ากระจก
ไม่มีเครื่องกับเกียร์แค่นั้นเอง นี่
อ่า นี่ครับ นี่ยังอยู่นะฮะ เอาแค่เครื่องเกียร์ออก
กล่องแอร์ เอ บี เอส ชุดยังหน้าลมเบรกอะไรอยู่ครบหมด
อ่าครับสายช่างก็จัดได้เลยนะครับ ไม่แพงเดี๋ยวจะลงราย
แผงแอร์อะไรก็ยังอยู่นะแท่นแท่นเครื่องเอ่อพวงมาลัย
อ่าแผงแอร์ยังอยู่นะ
rack power ยังอยู่ครบหมดครับกล่องฟิวไฟหน้า
อืม อ๋อ ครับ
กันชน เนี่ยอยู่ครบหมดเลย เหลือแต่ใครจะสนใจชิ้นไหน body ก็
อืม
แจ้งได้ครับ แต่อยากขายเหมานะ ขายเหมาไปเลยเอาไปไปทำเป็นอะไหล่ก็คุ้มครับคุ้มสุดคุ้มแล้วตัวเนี้ย
ขายเหมาไม่ อ่า ไม่ไม่แยกนะขี้เกียจแยกครับรถรถเยอะ
ได้ทั้งหมดเลยชุดไฟ ชุดสายไฟชุด อืม
ราคาไม่แพงนะครับ สวยครับ บอดี้สวย
หรือจะดูแพนไปทั่วๆจะเอาคันไหนก็บอกมา
อ่า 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 มีหลายคันครับนี่ ชอบคันไหนก็โทรมาครับ โทรคุยราคานะ มีหลายคัน มีหลายคัน อ่า เนี่ย มาสด้าทีบิวนี่ก็ยังไม่ได้ลงขายนะครับเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณครับ